ต้มหน่อข่า ต้มหน่อข่า กินกับแจ่วบอง ต้มหน่อข่า ต้มหน่อข่า กินกับแจ่วบอง กินกับแจ่วบอง อาหารแลงวันนี้ อาหารเย็น ไปนะ เด้อ แกงปีใส่หมู แกงหมูใส่ปี หมูหมู ใส่กระดูกหมูลงไป กระดูกกระดูกขาอย่างเงี้ย แกงปีใส่หมู แกงหมูใส่ปี เคี่ยว ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป ใส่คะนอลงไป เคี่ยว จนกว่ากระดูกจะฉุก เคี่ยวจนกว่ากระดูกสิสุก ชิ้นสิสุกก็ให้น้ำนัวมันออกก่อนหน่อยหนึ่ง แล้วจากนั้น ก็ใส่ปี ลงไป เป็นปีกล้วย น้ำว้าเนาะ อยู่ลาวจะเอิ้นว่า กล้วยน้ำเนาะ ปีกล้วยน้ำ ใช่ไหม ใช่ไหม นี่เนาะ สิแกงได้กะจะเป็น ปีกล้วยน้ำเนาะ ปีกล้วยน้ำหรือปีกล้วยน้ำว้า เขาก็แกะเอาตัวที่มันอ่อนอยู่ทางในอะเนาะ ตัวที่มันอ่อนอยู่ทางในหรือว่าไอ้นี่มันดำเขาก็เอาออกนะ ถ้าอันนี้มันดำเขาก็เอาออกอยู่ข้างในนะ ก็มาล้างเลือกเลือกเลือกเอานะ ว่าจะแกงสองหัวกะสิหลายโพดเนาะแกงหัวเดียวสิค่ะ ก็ใส่ผัก บัวผักหอมแล้วก็ผัก อีตู่ แล้วก็ตำ ตำพริกใส่เนาะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ตำพริกใส่ก็ได้ อืม ก็ถือว่าเป็นอันจบ ก็ใส่ปรุงรสก็ถ้าใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้า ถ้าใครไม่ชอบปลาร้าก็ใส่น้ำปลา โคจอยโคจอย หิวข้าวเลยสบอ ก็ห้าหาโมงหนึ่งพักกันหิวแล้ววะ หมูหมูหมูซีหมูลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแกก็สาวเห็นกินกินทอดปลากินทอดปลาเอา กินทอดปลาวะ เพิ่งจะห้าโมงเย็นหลานหลานหิวข้าวแล้ว มา หลังจากเดือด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 มาโดนตืบแล้วเนาะ จะเอาปีลงใส่ ปี ปีลงใส่ ต้มให้ปีมันเปื่อยน้อยหนึ่งเนาะ อันนี้คือล้างแช่น้ำขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะน่ากิน ไม่ดำปิดปี เนาะ จะต้มให้ปีมันเปื่อย น้อยหนึ่งเนาะ ใช้หมักเปื่อยๆก็ต้มดนๆเนาะ แล้วจากนั้นก็ใส่ น้ำปลาหรือปลาร้าก็ได้ แล้วก็ใส่ พริก ใส่ผักหอมผักบัว ใบ แล้วก็ ผักอีตู่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเจ้าค่ะ รอให้ฟดก่อน ไปหาเก็บพริกก่อน พริกที่บ้านไม่มี ที่บ้านหมด เป็นยังเจ๊ข้าไปของไม่คอย ฟังเนื้อเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาเก็บ จะได้รอพริก หลังจากที่มันเดือดเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาใส่ ผักบัว
ผักบัวท้องต้นห้าพัน
เออ ก็ปกติหั่นแหละ ตอนนี้ถือว่าร้ายแน่เลยซื้อตอนแห้งกระจก ผักอีตู้ เจ้าบอกเจ้าก็นั่งพักเมื่อยจักหน้อย จนเจ้าออกไปก่อนเฮา เพราะว่า ตัวในห้างเขาปิด
อืม
กับมันสิคำทำร้ายไปเห็ดอึกกระถึกร้ายกับพอดี
มามา เอ๊ะก็ว่าละลายสแลกหนึ่งเนี่ยนะ
จ้าเอามาเข่าตู้เย็นคืนเนี่ยฮะเอาไปเลยกับบอกเอามาเข่าคืนเลยค่ะ เด็กๆ
ไอ้ปลาเนี่ยปลาเนี่ย
นี่เนาะเสร็จเรียบร้อย แกงปีแกงก็ได้อ่อมก็ได้นะทุกคนเนาะคันอ่อมก็ใส่ข้าวเบื่อใส่ปลาแดก แต่ถ้าเป็นแกงก็ใส่น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาบ่ต้องใส่ข้าวเบื่อหรือจะใส่ข้าวคั่ว
ไอ้นี่
ข้าวคั่วเหลืองก็ได้เนาะ ชิมรส อืม แซ่บนัวปัวแปะ แซ่บนัวปัวแปะ ไปเลย ใส่ ชูรสชู
น้ำมาส่งเด้อ
ชูใจเออเออเอาเลยเอาเลย
ฝ่ายเลย
ปลาไปอีกแล้ว จะโต๊ะค่ะ ตัวไหนค่ะ
หกพัน
เดี๋ยวเอาเงินให้เราก่อน
เด็กถูกเหรอ
เอาเงินให้เราก่อนเลยนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าวฝนตกอีกแล้วนี่
เอาไป เด้อเอาเงินให้เรา
บ่เข้าบ่เข้า
สิบหกวะ ว้าย อันนั้น นะ น้ำมันฟองใส่ได้ลูก